สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official คือกันเนาะค่ะ เมืองเมืองแม่หนุ่ยสิพาไป ถามคุณการชัยร้อยคลิปค่ะ ว่ามื้อนี้เพิ่นได้จักคลิปแล้วหวัดดีแม่พาวหวัดดีจานตาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณการชัยร้อยคลิปบ่ต้องทำมาหากินหยังล่ะเจ้า
โอ้ยกระทายให้พี่น้องเบิ่งไปซั่นละสมกับพี่น้องเพิ่นนั่นกดเข้ามาติดตามมันล่ะ
เพิ่นฮักเพิ่นแพงเนาะสมเพิ่นแพง
เออ คันบ่ถ่ายเพิ่นก็สิว่าอ้าวการใช้ไปไสน้อเพิ่นสิว่าเนาะ
เอ่อเพิ่นสิสงสัยเนาะ
แม่น
อืมคนเคยเฮ็ดเคยทำเนาะ
แม่นมาฮอดก็ถ่าย
อ่า
ทิวทัศน์ให้พี่น้องเบิ่ง
อ่าใครอยู่ไทยแล้วมีคนเบิ่งอะ
<laughs> ก็มีเบิ่งซุคนนั่นล่ะ
อ่า
เพิ่นก็ติดตามซุคนนั่นล่ะ
กินข้าวไป กินข้าวไป
กินแล้วกินก๋วยจั๊บมื้อหนึ่ง
อร่อยไหม
อร่อยอยู่ร้านตรงเนี้ย
จากบาท
ฮะ
จากบาท
สามสิบห้าบาทอร่อย
สามสิบห้าบาทโอเค
โอเคเลย
อาบน้ำยังเนี่ย
เรียบร้อยเบิ่งสิล่ะ
ขอบคุณค่ะคุณการชัยวิไลศิลป์
ที่พ่อนั่งไส
ที่พ่อนั่งอยู่รถล่ะค่ะลูกลูกสาวหลาฉันนั่งเอ็ดเปียดอยู่น้ำบ่อาบอันลูกสาวกกก็นั่งปึกซึกอยู่พุ่นมึงโอ้ยปาดคือเป็นคนหูผู้ดีแถมมื้อนี้ตะหมอบตอบขาแถมปาดปาดพี่น้องเมืองบุ้ยคือเป็นกุลสตรีแถมมื้อนี้
เขาเขา
จริงเหรอ
เออใครล่ะ
ใช้รูป
ไหนดูหน่อยอย่ามาโกหกนะตองอู
เพิ่นเฮ็ด
อ้าด่านำแล้วคือผู้ดีแต่เมียลูกเคยเจ้าเมีย
<laughs> นี่แหละกีตาร์นี่แหละพี่น้องนั่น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 นี่แหละกีตาร์คุณใหม่
ว่าป้าดท้องไหม
แม่อสมฟันเรียบแล้ว
น้ำมันไม่จิลอก
ได้แล้ว
งาน นั่น
สอง
นี่เดี๋ยว
เห็นปะ
หาหา
ได้สองร้อย
หาอีกห้าสิบบาทก็ได้ค่าอยู่ร้านพอดี
เอา
บอบอบอบมีเครื่องบ่แม่นบริษัทเนี่ยเซ็นสัญญาไว้หมดแล้วเซ็นสัญญาไว้เบิดแล้วแหม
เห็นผู้บ่าวบ่ได้
เอาไปสัญญามาอ่านเลย
เห็นผู้บ่าวบ่ได้จัด
ไปเสียบมาหอดแล้ว
งานเจ้าภาพน่ะสองห้าสิบงานป๋าช่วยสองร้อย
เอาอะไรอีกล่ะเนี่ย
เซ็นสัญญาไว้เรียบร้อยแล้ว
เซ็นสัญญากี่ปีลูก
สามปี
ถ้าผิดสัญญาล่ะปรับเท่าไหร่
สามแสนจ่ายมาเลย
การชัยผู้จัดการเจ้าว่าเจ้าได้ยินไหม
โอ้มันบอกตามปลา งาน
ตำปลาตำเมี่ยงไปบัดนี้
งานเครื่องกับเครื่องหมดนั่นล่ะ
<laughs> แม่นางตองอูกินข้าวยัง
ค่ะ กินแล้วค่ะแม่ กินอาหารตามสั่งอยู่หน้าวัดเนี่ย
อืมคือนางพับเพียบเรียบร้อยเป็นกุมารคือกุมาร
ผู้ยามผู้หญิงต้องนั่งพับเพียบเรียบร้อยกินสินอะไรนะแล้วก็
เออ
กินผมให้รักเกี้ยงกินสินให้เปิดเอา กินผมให้รักเกี้ยงกินสินให้เปิดไว้อย่าคนไปเห็น
เออ อืมจ้ะ
ลูก ลูก อันนี้แม่อันนี้ลูก
เออนั่น
เอ้า
นั่นนั่น
เปิดตัวแล้วเหรอ
นั่น
ใส่ก็ยังว่าเขาไม่ได้
ลูกสาวอันนี้คุณแม่นี่ลูกสาว
อ่ะ
เออไทยเดียวกันบัดนี้ตายแล้วบัดนี้
เฮ้ย
จะจับมือเขา
เฮ้ย
ผิดผิดหวังอย่างแรงวันนี้แท้เพื่อนสาว
จะมีเป็นลมซักแล้วมันเอ้า
เป็นหยังก่อ
เพื่อนสาว
เพิ่นเจอเพื่อนสาว
มันเป็นหยัง มันมันเป็นหยังนี่
อ่ามือกีตาร์ใหม่น่ะมือใหม่น่ะเพิ่นมักเขา
แล้วบัดนี้สรุปแล้ว
สรุปแล้วเขาเป็นเพื่อนสาว
ผู้คอยคู่เกกัน
เออ หงายหลังทวนโลด
เจ้าว่ายังเฮ็ดตีพะนะ
เจ้า
อืม
ได้บ่ก็คือพ่ออันนี้ก็คือพ่ออันไม่ใช่ลิลลี่ที่บ่ให้ฟังพอไปกรุงเทพบ่ได้มามักข่อยเนาะนุ่มโจว่าเจ้าเจ้าเจ้าอยากอยากให้เราหนีอยากเจ้าบ่เป็นจังได
วะ เออ
เป็นเลยเพิ่นน่ะแม่นอีหลี ไปนำกันเลยเอาไปมาบ่มาใครข่อยจักเที่ยเออ แล้วเราก็สิข่อยว่าข่อยแม่นบ่ล่ะเอ้ยไปหมอชิดนี่วนข่อยบ่คักเลย
เออ
ลิลลี่สาวขาเลี้ยว
เออสาวขาเลี้ยว
เออ
เออ
บัดนี้เป็นยังไงบัดนี้
บัดนี้นุ่มโจบอกให้เลยให้แตกไปคือเล่าเลยบัดนะ
เอ
เอ้ยบัดนี้
อยางแตกกระเทยไปแล่นนี้เลยเดี๋ยวบัดนี้
เออ บัดนี้บ่มาหาข่อยจ้า เที่ยบัดนี้ว่าเป็นเพื่อนกันก็ได้ให้เป็นพี่ก็ได้สิแม่
เออ
เออเออเออ
ไม่อีกนะเค
เออ พ่อใหญ่ลี่เปลี่ยนไปพี่น้อง
ก็เลยไปจังซี่แม่ไว้จ่าทุกคุมก็เลยเที่ยวเฮ็ดจังซี่คันเล่ามากก็เฮ็ด
เออ
สวยแท้
จังซี่เลยดิ อืมบอกกับเล่าก็เฮ็ดจังซี่นะ ไปเลยอาดหลานเลย
พ่อใหญ่ลี่เปลี่ยนไปพี่น้องเอ้ย
เอาเราเคยขึ้นไปหอมข่อยทั้งวิธี
แม่ใหญ่หมอนได้จะเบิ่งเอาผัวเจ้าเปลี่ยนไป
หมอคิดไหม ช่องนุ่มโจนี่แหละหอมเอาไถเอาหันหรือ
อืม
นี่ลิลลี่นี่แหละสาวขาเลี้ยวนี่
เละเละเละแตกเนื้อสาวเพิ่นเบิ่งเลย
แตกแล้วไปบ่แตกบ่ได้ครับบ่แตกแล้วก็สิ
แตกสาว ว่นว่าเตี่ย
นี่แหละเห็นบ่นี่แตกบ่ว่าหั่นปีนท้องง้างๆ
อันนี้
ปลาเป่า
อันนี้หงายท้องปางงางเลยเขาแตกสาวใส่
เพื่อนสาว
นางแกปากน้ำกลนเลยเนี่ย
เพื่อนสาวหันใจป่าเลยเห็นบ่
อืม
บ่แม่นบ่แม่นเขาว่าจังซี่บ่โอ้ยเฒ่าแล้วก็ยังเป็นอยู่เนาะก็บ่ว่าเลย
ทางคุณ
เออ ต่อแล้วก็ยังเป็นจังซี่
เออเฒ่าปานนี้เจ้าก็ยัง
มันบ่เรียกหรอก
มันบ่มียาออกเด้
มันบ่มียาออกดอกออกยากที่ยังนี่
อืม ติดเหล้าติดยาเขายังมียาออกเด้
เพราะว่าข่อยก็สิข่อยก็อยากเป็นอยู่เด้อนี่
อืม
เริ่มสิอยากเป็นเลยนี่บัดเฒ่ามานี่
เป็นกระเทยมันเกี่ยวว่าเถ่าว่าเถ่า
ฮะ
ถามคนมันอายุมันซ้ำเก่าตลอด
กันยังว่า
คบคีน้ำกระ
ปีอยู่บ่ถามก่อน
อ๋อ
เทยก็อยากเป็นกระเทย
มันมันเป็นมามันเป็นมาแต่น้อยบ่
ฮะ เป็นยังมันสักกะซ้ำมันเถ่าก็ต้องได้เป็นกระเทยเก่า
แม่น้อยลองยาง
คะ
มันไม่เกี่ยวกันหรอกว่าเถ่าว่าเถ่าเป็น
เบิ่งสิสิเป็นได้บ่เบิ่งสิลองยาง
ข่อยเคยข่อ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 ยเคยใส่อันนั้นนี่
ไม่บอกปัญญาอ่อน
น้องโจยไอ้เป็นเนาะ
อืมอืม อืม
ด่ากูก็บิดไปทั่วทีทั่วเดียว
อย่ามาซาดหนีมันเต็มแล้วเอาไปซาดมาเอื้อน
<laughs> แตกซะ
จังซี่แหละคันแตกสาวมันมันบ่ให้ใกล้ดอกคันแตกสาวคันคัน
ใครเนี่ยแต่แม่นๆมาเลย
คันแม่นๆมาเว้าน้ำเขาว่าซั่น
อืม
เอาเสียบรถสันเฮาเลยซื้อ
รถตู้มาแล้วคุณแม่สุภาพสิเข้าซ่องใดนั่นพี่น้อง
นี่นี่มาสิ
เอาแต่สิเขาซ่อนได้ข่อยรถข่อยข่อยพยายามเขาก่อนแล้ว
ฮะ
โอ้ย
แม่สุภาพสิเข้าซ่องใดนะ
เออเขานั่งสั่นฮะนี่เอา
เป็นจังสี่ละมันฮ้อน
อื
หาคนมุกตกโคกเลย
อเขาบอกเอื้อเพื่อเพื่อแพ้ใส่ผู้อื่น
อ้าว
นั่งตายอยู่นี่เป็นยังไปเอาพัดลม
อีหยัง อันนั้นก็แตกสาวคือกันบ่นั่น
เขามีผู้จัดการเขาอยู่เนาะ
หัวหน้าโจร
บริการไปใส่แบบ
<laughs> หัวหน้าบ่นั่น <laughs>
หัวหน้าโจร โอ้นี่ละโจรการใช่เหรอ
โอ้
สามปี
ไอทิศเอ้ยไอทิศ
เขาเป็นไงเป็นกระเทยเขาว่า
แต่ว่า ไปบอกว่านะทรงผมเจ้าอยู่หน้าห้านน่ารักที่สุดเลย
อืม
ออกไปเบิ่งหน้าห้านนี่แต่งใส่ชุดเพชรมันไปยังจังเขาเขาคนหัวหล่นมาแล้ว
เฮ้ย อ๋อตอนคอยออกชุดเพชรใส่มัดหัวอันบอก
เออ เออ
บอก
คอยเบิ่งมาดูดีดิ
บอก
นี่นี่ตอนเราใจใช้ก็ดูดีแต่ว่า
ก็เขียนหนวดเขียนหยังเนาะ
แม่แม่เขาเลยว่า
นี่
ทรงผมทรงนี้มันก็ดู
เจ้าเจ้าเข่นอีนี่ไป
ไหน
เจ้าเจ้า
ไปเอาอันเขาใส่แบงค์
เจ้าหวานงามบ่เอานี่
ไหน
มานำหามาสั่น
โอ้
โอ้ยนี่เห็นแล้ว
ย ใส่พอเรียกมาเบิ่งแหน่
นี่นี่นี่ข่อยเห็นแล้ว
อีไหน โอ้
ข่อยข่อยว่าสิเมียนมันอยู่ข่อยอยากมันด่าข่อยเพราะว่าสิเว้นว่า
อัน อัน
แม่มหรือเมียน
ตัวเอง
สิสิแม่นว่าจังได
ฮะ
เฮ้ยยังเนี่ย
สิเมียนว่าน้ำบ่อาบก็คืองามแท้นะ
เออมันคือคุ้นๆอืม
คุณคุ้นนาอยู่นี่แต่ว่า
บัตรโปรไฟใหม่อย่าว่าฉันจูดเด้อ
เออ
คุ้นๆอยู่เด้
นี่คุณว่า
แต่ว่าหนูขิวแม่พอลี่
เดี๋ยวกันนะมันคือคือเลย
เพิ่นกำลังอันนี้เพิ่น
เฮ้ย โอ้กำลังสวีทกันอยู่เนาะ
จูดกูยอบ
อืม
อืม
อันเธอเป็นกระเทยฉันเป็นภาษาทันที
ไม่
อืม
เอา
เอามาเบิ่งกันเลยมันคือคือกันแต่น้องสาวมันอยู่ไหนเนี่ยเบิ่งไม่หน่อย
เอ้ยบ่บ่บ่
ฮะมันคือยิ้มงามเหรอ
อีหนึ่งมันกุยอีหนึ่งมันกุยน้ำบ่อาบ
มันคือยิ้มงามเหรอไอ้นี่นะ
อืม
ยิ้มกันนะพวก บ่คือเว้ย บ่คือเลยเห็นมาอย่างนี้เนาะอีนี่อีนี่ยิ้มงามกว่า
เออ
ตอนนั้นเออมันก็เป็นตะกินอยู่ในเด้อมันเออมันเด้อ
อี อีนี่อีนี่ก็สะอาดกว่าซ้ำอีนั่นสกปรกนะ
โอ้ ยบ่แม่นดอก
อีนั่นกุยแห้ง
มันกล้องเขาซอยให้เฮ็ดจังได๋
กับผู้งามของมันนั่นล่ะ
บ่มันงามธรรมชาติมันติ
เออกล้องยังสิไปบีบหน้าคนงามคักปานนั้น
สรุปแล้วมันดังไปเฮ็ดไสนี่
เพชรร้านใดดังเนี่ย
แถวๆนี้ล่ะ
ฮะ
แถวๆนี้ล่ะ
แล้วโคโค่ติ
อือ
<laughs>
สามมาก
คือเอา มันคือแค่ผู้ดีแต่มันอยู่หม้องใดวะ
แถวๆนี้
อยาก
นำไป
ล่ะเดี๋ยว
ฮู้จักมันอยู่ว่าติ
นำไปเมียนในเบียง
ว่าพี่น้องไปเบิ่งหน้าเวที
โอ้ยเราไปอยู่เลยดิ
เนี่ย
เราอยู่โรงพยาบาล
เนี่ย
โรง
เนี่ยพวกเนี่ย
พยพยการ
โรงพยาบาลใด
บอลเนี่ยมันไปอยู่โรงพยาบาลเดี๋ยวไปคืออยู่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลใดอุบลบ่
เรา เรา เราสอบ
แล้วสอบ
เอาเปลี่ยนอันนั้นเดี๋ยวเขาจะไม่เย็นดีแต่เอาตอน
บอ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 
<laughs> มีการสิเปลี่ยนพัดลมกันแล้วพี่น้อง
อันนั้นก็คือ
ก็ยอมรับในในหน้าตาเขาแน่ในความงามเขาแน่
อืม
เอาก็ยอมรับว่าเขางามอยู่แต่ว่ามันเป็นยังเป็นเพื่อนสาวกันติกับตัวนั่นน่ะ
อืม
แล้ว ตัวมันก็ข่อยอยู่ดีแท้
อืม
สวัสดีเจ้าของมาเจ้าดิ
สะออดเจ้าของ
อ่อนอ่อนครับ
อืม
แต่ว่าบอกก็บอกนะ ก็มีจริงบอกแบบเปิดใจกับพวกนี่ มักชุดใด มามันใจใส่ชุดไล่มันจกถุงไปสิโรงพยาบาลวันนั้นไหม
เออเสื้อเขียวน่ะบ่
เออมักอีหลีเออ
<laughs>
มักอีหลีดิ
คอยคอย คอยเด้อบัดนี้คอยมักมันใส่สูทดำสูทดำยาวไหมพวกลูก
อืม
สูทดำยาวเห็นไหมคอยว่ามันมันสวยดี
งามสุดๆนั่นล่ะ
บ่แต่ว่ามันคือทิศคือไอ้ทิศไหมคือคนเป็นแบบนักการเมืองไหม
คือจิโก
คือที่โกไปซั่นไหม
อืม เขาใส่เกือบแตะเด้เนาะ
ใส่เกือบแท้
เออ
จัดของได้บาดแต่งหน้า เป็นจักถุง
ไปพี่น้องอุ้ย
หน้ามืดเนาะ
ไปข้างหน้าดีกว่า
ไป
ผู้บ่อันเกิดทางทางโคตรโหดอีก
จ๊ะเอ๋สองสาวกินข้าวยัง
สวัสดีค่ะ กินแล้วค่ะแม่
กินข้าวน้ำกันค่ะคุณแม่ค่ะ
มากินข้าวค่ะ
ฝีมือคุณแม่ป่ะค่ะ
จ้า
เนี่ย
แซ่บ
แซ่บค่ะ
จาง
กินจนสิเบิดแล้วแม่
จางเทิงเค็มบ่จางเทิงเค็มบ่
กินจนสิเบิดแล้วค่ะ
แคนดี้กับน้องปันปันค่ะ ค่ะ
แซ่บแม่สดน้ำจนสิเบิด
ตามบายเลยลูก
ค่ะ บ๊ายบาย
จ้า อะกุย อย่าชิมกาแฟเสดิร์ดจังเลย
บื้อ
เผื่อมันจะได้เสดิร์ดเดิดเสดิร์ดเดิง โทนเพิ่นกำลังเตรียมบูธเพิ่น เอาผู้ใดนี่
เอ้าแม่นไผล่ะนั่น
เออ
อู้
เออ
แม่นไผนี่
ฉันได้ฉันได้หัวคลิปเลย
ผู้ใดนี่
<laughs> ผู้ใดเอาประจะตัวนี้
เอาหน่อยเอาหน่อยหันหน้าหันหน้ามาหน่อย โอ้สวัสดีครับเอาไปสวัสดีครับผมสวัสดีช่องยายแหลมลำเพลิน Official นะครับ วันนี้ดีใจมากและมากมายเลยครับผมนะครับผมวันนี้ผมมีอะไรจะบอกซึ่งเซอร์ไพรส์ผมมากเซอร์ไพรส์ผมเองมากเลยครับผม วันนี้คนเลี้ยงช้างเพชรบ้านแพงมีช่อง YouTube แล้วครับผม
ว้า ว ดีใจน้ำดีใจน้ำคนเลี้ยงช้างพี่น้องฝากกดติดตาม
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผม
ช่อง
คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official ครับผม
มื้อนี้แรกมื้อแรกแหกมานบ่
มื้อแรกแหกหมานครับผม
อ่าพี่น้องคอยกดติดตามคอยกดไลค์กดแชร์ซอยคนเลี้ยงช้างในเด้อพี่น้องมื้อนี้มื้อแรกเพิ่นมื้อสันวันดีค่ะ
ครับผม ครับผมมือสีอมุตโซ
อ่า
ขอบคุณนะครับด้วยขอบคุณช่องยายแหลมลำเพลิน Official ด้วยครับผมนะครับ
จ้า
โอ้เดี๋ยวก็สิได้ไปท้ายกันไปท้ายกันมาอยู่นี่แหละครับ
แม่นละวนเวียนกันอยู่นี่ล่ะ
ครับผมผมเวียนกันอยู่นี่แม่ทายผมผมทายแม่ไปสั่นละครับ
จ้าจ้า
ครับผมคิดฮอดพี่น้อง เอฟ ซี ของช่องยายแหลมลำเพลิน Official ทุกท่านเลยนะครับผมโดยเฉพาะ
จ้า จ้า
เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
จ้า
มื้อนี้เตรียมบูธครับผู้ใดที่มาเที่ยวมื้อนี้ฝากผ่านถึงอ่าคลิปของแม่นุ่ยด้วยกันแล้วกันอย่าลืมมาซิมกาแฟฟรีด้วยครับ
ชิมฟรีกี่แก้ววันนี้
ชิมฟรีประมาณอันร้อยแก้วขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าคนชงไม่อยู่ครับ
คนชงไม่รู้นะครับแล้วก็จะมีอ่าชุดเขาเอิ้น
เอา
คนชงไม่มาด้วย
ชุดน้อยชุดน้อยหมายถึงว่าชุดทดลองลองไปดื่มลองไปทานหนึ่งร้อยบาทนะครับ
เอา
ชุดลองหนึ่งร้อยบาทนะครับผมชุดทดลองนะครับวันนี้ราคาหน้าร้านหน้างานนะครับกล่องละสามร้อยบาทนะครับใครที่ซื้อครบหกกล่องแถมหม้อหุงข้าวฟรีหนึ่งหม้อนะครับ
เออ อืม ฮะ
ใครซื้อครบหกกล่องแถมหม้อหุงข้าวฟรีหนึ่งหม้อครับผม
โอ้ ดีๆพี่น้องฟ้าวๆ
แมน แมนครับผม
หกกล่องแถมฟรีหม้อหุงข้าว
ไผอยากสิสั่งนะครับผมสั่งผ่านเมนูสั่งผ่านพ่อแหลมก็ได้ครับบ่จำเป็นนะครับผมต้องมาสั่งกับคนเลี้ยงช้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อยากอุดหนุนแม่นุ่ยก็โทรหาแม่นุ่ยครับ
ค่ะ
คอมเมนต์แม่นุ่ยมาได้ครับผมนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับอย่าลืมครับผมกด
จ้า ค่ะขอบคุณ
subscribe กดติดตามให้คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับฝากช่องน้ำครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณครับ คนเลี้ยงช้าง
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ่าวมี่ มื้อนี้บ่าวมื้อนี้บ่าวมี่เพิ่นโสดค่ะพี่น้อง เพิ่นโสดเขาปล่อยผีมื้อนี้
สาธุ
<laughs> เอมมี่สวัสดีค่ะโอ้ยสวยมื้อนี้
มันนี่สวยมาตั้งแต่เลยแต่ว่าบ่สวง
เออสวยตลอดเนาะ แท็กซี่ทำมื้อนี้
สวยบ่สวง สวยบ่สวง
<laughs> พื้นสถานที่กว้างขวางพี่น้อง อืมเมื่อแรง มาเด้อพี่น้องมาเด้ออย่าว่าบ่มาผู้ใดอยู่ไกลๆบ้านไผ่ผู้ใดอยู่ไกลๆบ้านไผ่เนาะค่ะ บ้านไผ่อำเภอราศีสไลเนาะเบ้าบ้าบ้านบ่าวจีเหลินโอ้ยเว้าผิดบ่ถูกเว้าเว้าผิดเว้าถูกเนาะพี่น้องบ้านจีเหลินค่ะพี่น้องมื้อแลงอย่าลืมมาซอยเป็นกำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสถานที่กว้างขวางอืมอืมกว้างขวางกว้างขวางสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สำบายดีค่ะ